วันนี้วันเสาร์ เดือนพฤศจิกายนนะ วีคสุดท้าย อาทิตย์สุดท้าย หิมะเพิ่งมา ตอนนี้หิมะตกปรอยๆอยู่ข้างนอก ปีนี้มันจะมาช้าเดือนเลยนะ ปกติเดือนพฤศจิกายนนี้จะเต็มแล้ว อันนี้เพิ่งตก วันนี้ก็จะทำอาหารไปให้ปู่กับย่า ก็คือหมักไก่ทันดูรีเนี่ยไว้เมื่อคืนนี้ ก็จะเอามาปิ้ง ปิ้งโดยเครื่องนี้ แล้วก็หุงข้าวด้วยทัพเพอร์แวร์ใส่อันนี้ไว้ ใส่ไมโคร 20 นาที อันนี้เขาเป็นข้าวของอินเดีย เขาเรียกอะไรนะ มัสมาติสอะไรนู่นติงอะไรจำชื่อไม่ได้ อันนี้ 20 นาทีก็จะเอามาใส่ก็จะเอาใส่ขมิ้น
Okej, akta.
โอ้ สีสวยนะคะ
Det var fint va?
Det räcker va? Kanske lite
Va?
Bränna.
Nej, nog räcker det här.
Ja, du kan sätta lämna det, sätta ner. อันนี้สวยนะคะ น่ากินไหม Behöver inte bita här va?
Nej.
Nej, okej.
Åka in.
เสร็จแล้วก็เอามาทำเป็นชิ้นๆทำเป็นชิ้นแล้วก็เอาส่งปู่กับย่า อร่อยนะ รอข้าว ข้าวยังไม่เสร็จ อันนี้เนี่ยหุงข้าวเสร็จแล้ว หุงข้าวอ่ะ ชอบหุงข้าวใส่ทัพเพอร์แวร์ แล้วก็ใส่ไมโครเวฟอุ้ยกล้อง ชอบหุงข้าวใส่ทัพเพอร์แวร์ และใส่ไมโครเวฟ20 นาที มันง่ายดีอ่ะ เราก็ใส่อะไรนะ ใส่ นี่ลงไป ใส่ขมิ้น ขมิ้นเนี่ยผสมน้ำแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เพื่อให้รสกลมกล่อม แล้วก็คน แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกทีหนึ่ง แล้วมาดูกัน
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.